สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งาน Digital Door Lock K5 ของตัว TENON กันนะคะ ว่ามีวิธีการ add ข้อมูลผู้ใช้ยังไง แล้วก็เชื่อมต่อแอปยังไงไปด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มผู้ใช้งานกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้กดเข้าไปที่สี่เหลี่ยมค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปสี่เหลี่ยมเขาจะทำการให้เรา add แอดมินเข้าไปนะคะ เราก็ใช้คีย์การ์ดอันนี้หรือว่าจะเป็นพวกลายนิ้วมือหรือว่ารหัสผ่านก็ได้ค่ะ อันนี้คือทำการ add แอดมินเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะก็คือเราจะเพิ่มผู้ใช้งาน กดเข้าไปที่เลข1ค่ะ ต่อมาเขาจะให้เราเลือกเป็นแอดมินกับผู้ใช้งานทั่วไปค่ะ กดเข้าไปที่เลข2ค่ะ คือผู้ใช้งานทั่วไป จะทำการ add เหมือนเดิมนะคะ คือเราจะ add ลายนิ้วมือแทน add ลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ต่อมาก็คือจะ add เป็นรหัส กดเข้าเหมือนเดิมค่ะหมายเลข2แล้วก็ใส่เลขที่เราอยากจะตั้งเลยค่ะ 6 ตัวนะคะ แล้วกดไปที่สี่เหลี่ยมค่ะ ก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่ง กดที่สี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้คือ add เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการเชื่อมต่อกับแอป อันดับแรกนะคะ กดเข้าไปที่เมนูก่อน กดสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อมานะคะ ให้เข้าไปที่เบอร์2ค่ะ แล้วก็เข้าไปเปิด Wireless ก่อนนะคะ เข้าไปที่เบอร์3ค่ะ กด on ระบบค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเข้าไปในแอป Tuya ค่ะ ถ้าเราเปิดระบบ Wi-Fi แล้วนะคะ ตัว Digital Door Lock ตัวนี้จะเด้งขึ้นมาหน้าแอปเลยค่ะ ให้เราทำการกด add เข้าไปนะคะ พอเรากด add แล้วก็ยืนยันรหัส Wi-Fi ต้องใช้เป็น 2.4 เท่านั้นนะคะค่ะ แล้วก็รอเชื่อมต่อตอนนี้เราเชื่อมต่อกับแอปเรียบร้อยแล้วนะคะที่จะปลดล็อกผ่านแอปได้ต้องมีคนมากดกริ่งข้างหน้าก่อน ก็จะแจ้งเตือนมาเรากด confirm ได้เลยค่ะ แค่นี้ก็สามารถสั่งเปิด YouTube ผ่านแอปได้แล้วค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการติดต่อสอบถามติดตั้งนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่
Onnet Service ทุกช่องทางค่ะ